สวัสดีนะครับพ,พี่สื่อมวลชนน้องๆสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ผมแทนคุณจิตอิสระครับผมมาพร้อมกับทนายที่มาช่วยผมนะครับก็คือจากสมาจากสภาสมาคมธรรมิบาลมูธิธรรมิบาลและต่อต้านทุจริตนะครับโดยดรนัทธีรนัทสุภานน์นะครับที่นั่งข้างๆผมคือทนายมนตรีประสาทแก้วแล้วก็ทนายนัทนันวรรักษาทนายน,านาันนลินบุตรผักแว่นนะครับแล้วก็ทีมผมนะครับออก็วันนี้ก็มาพร้อมกับทีมทนายความเพราะว่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้ในทางคดีกันครับส่วนถามได้เลยครับได้รับทราบแล้วครับ,รบ,รบ,รบก็เห็นว่าฟ้องผมแปดกรรมเรื่องที่ผมมาเปิดเผยเกี่ยวกับการไป ผมก็ใช้คําของผมนะครับที่เคยใช้คือมีการไปชวนลงทุนโดยพี่ชายคุณฟิล์มซึ่งในการสื่อสารกับสื่อมวลชนในครั้งนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้บิดเบือนข้อที่จริงแล้วก็มีภาพหลักฐานนะครับว่าคุณฟิล์มเนี่ยไปร่วมกันกับขบวนด,ด,ดังกล่าวนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นในเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่ไปกันไปทั้งหมด6ท่านนะครับมีคุณฟิล์มอยู่ในนั้นด้วยนะครับอันนี้คือ6ท่านก็คือ ผมมีคุณฟิล์มมีพี่ชายคุณฟิล์มแล้วก็มีผู้บริหารของบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งผมสืบได้แล้วว่าเป็นบริษัทอะไรแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์นะครับผมจะนําข้อมูลแล้วก็พยานหลักฐานทั้งหมดที่ผมพูดนะครับไปถแถลงข่าวต่อแล้วก็ดําเนินการต่อที่รัฐสภานะครับสภาผู้แทนราษฎรนะครับในเรื่องของอะไรเดี๋ยวจะไปแจ้งให้ทราบวันนั้น แต่ทําไมถึงต้องต่อสู้ในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับประเด็นที่เขาฟ้องผมนะครับโดยหลักการแล้วเนี่ยในมาตรา3ามเนี่ยนะครับถ้าหากว่าการฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยผมสามารถต่อสู้ได้ถ้าหากว่าเป็นการปกป้องออตนตามครองธรรมนะครับวงเล็บหหรือว่าวงเล็บ3ก็คือเรื่องของการติชมโดยสุจริตนะครับซึ่งผมก็ต้องสู้ในข้อยกเว้นตรงนี้ แต่ว่าไม่ได้เอาข้อยกเว้นมาเป็นข้อปฏิบัตินะครับคือไม่ใช่ว่ารู้ว่ามีข้อยกเว้นจึงพูดได้แต่ว่าโดยเจตนาผมเนี่ยผมยืนยันว่าผมทําชม,มารมสันติประชาธรรมในฐานะประธานชมรมนะครับผมได้มาต่อสู้เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากการถูกหลอกลวงถูกช่อโกงนะครับแล้วก็มีผู้เดือดร้อนเนี่ยมาเล่าให้ผมฟังมาร้องเรียนนะครับมีเอกสารมีหลักฐานจํานวนมากมาพูดให้ผมฟังผมจึงอยากถามหาความรับผิดชอบในฐานะผู้ชวนลงทุน ผมไม่ได้เคยใช้ว่าเขาไปหลอกลวงหรือไปตบรัพย์นะครับผมเคยอธิบายแล้วว่าผมไม่ได้เคยใช้คําว่าตบรัพย์หรือว่าหลอกลวงนะครับเพราะนั้นต้องเป็นการพิสูจน์ในศาลแต่ผมใช้คําว่ามีการชักชวนลงทุนแล้วก็มีเงินส่วนหนึ่งซึ่งเคยอ้างว่าจะได้ก็คือว่าจากหนึ่งเท่าไปเป็น5เท่าแล้วก็ต้องลงทุน60ล้านนะครับแล้วก็มีภาพพี่ชายของคุณฟิล์มนะครับที่ไปอยู่กับเงินสดจํานวนมากมายขณะน,นี้นะครับผมก็จะไปยื่นต่อประธานสภาโดยเชื่อมโยง กับคดีก่อนหน้านี้ที่ผมได้ดำเนินการก็คือคดีเกี่ยวกับออสซิโอเออร์เนอร์จีซึ่งอยู่ในกมรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันกับศิลปินคนนี้นะครับแล้วก็ก็จะได้ให้ขยายผลผมทำแน่นอนนะครับเพราะนั้นฟ้องผมเนี่ยผมขอบคุณเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมยังเ,เรียกว่าเป็นห่วงความรู้สึก ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่มาร้องเรียนกับฝ่ายของคู่กรณีผมยังห่วงแต่ตอนนี้ผมไม่ห่วงแล้วครับผมมีความสุขที่ผมได้ยืนหยัดในอุดมการ์การต่อสู้ผมอย่างจริงจังนะครับแล้วก็เนี้ยผมก็จะไปให้กรมสอบสวนคดีพิเศษให้เป็นข้อมูลโดยเชื่อมกับคดีก่อนหน้านี้และคดีอื่นๆอ,อีกด้วยหรือไม่อย่างเช่นนะครับขออนุญ,ญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับบริษัท p พอเอลกับ i p a y อต่างกันนะครับสบริษัทนี้ผมก็ได้ข้อมูล ยังไม่นับรวมเรื่องของบริษัทอื่นๆแล้วก็ที่เกี่ยวข้องผมจะพาผู้เสียหายที่ผมเคยพาไปออกรายการโหนกระแสคือคุณป้าอุบลที่บริษัทออซิโอเอนจีถ้าเคยจําได้นะครับที่พูดว่าอะไรนะฮะงานสุจริตไม่ผิดกฎหมายไม่ขายศักรีนะครับแล้วก็ผู้เสียหายในกรณีอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับพี่ชายก็ดีกับตัวคุณฟิล์มก็ดีไปขยายผลกับสภาผู้แทนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคุณฟิล์มเนี่ยเคยเป็นนักการเมืองนะครับ เคยสังกัดพรรคการเมืองการตรวจสอบของการเมืองเนี่ยเราก็ต้องทําได้แล้วก็เป็นบุคคลสาธารณะนะครับแล้วก็การใช้กลไกสภาเนี่ยยังจะส่งผลดีนะครับในการที่จะให้กรรมธิการที่เกี่ยวข้องนะครับมาเข้ามามีส่วนในการที่จะดําเนินการด้วยนอกจากนี้แล้วก็ยังเป็นเรื่องของกระทรวงยุติธรรมซึ่งดูแลกรมอสอบสวนคดีพิเศษ ถ้าขยายผลไปว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องเชื่อมโยงโดยเฉพาะเส้นทางการเงินนะครับอันนี้ผมก็จะไปย้ําอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะไปติดตามเรื่องคดีดีไอคอนซึ่งถ้าติดตามผมก็เป็นคนหนึ่งที่พาผู้เสียหายไปด้วยที่คุณฟิล์มถูกแจ้งข้อกล่าวหาในข้อหาพยายามกันโชคซัพย์ผมจะไปถามจะเอาจดหมายเนี่ยไปถามให้สภาถามว่าคดีถึงไหนแล้วนะครับผู้เสียหายเขารอความหวังว่าเอ๊ะคนที่ไปกล่าวอ้างอ้างชื่อพี่หนุ่มกัญชัย นะครับ20 e ล้านเพื่อจะได้ไปทำพีองพีอาร์ R อะไรแต่แต่กล่าวอ้างครับแต่ว่าประชาชนโดยทั่วไปวินโยชนโดยทั่วไปรับรู้ได้ว่ามันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนกันด้วยหรือไม่อย่างไรผมก็จะไปถามเพราะพูดง่ายๆคือก็จะรวมคดีดีไอคอนออสซี o ่ออย์เอเนอร์จีนะครับอเพอเอทั้งเพอเอลธรรมดาเพอไอเพอนะครับเป็น4แล้วก็ที่ตังเป็น5และอื่นๆนะครับอื่นๆมีเหรียญ เอฟินนะครับซึ่งผมได้เอกสารมาแล้วพอสมควรได้หลักฐานมาพอสมควรผมก็จะส่งรวบรวมไปส่งไปให้สภาและสภาส่งไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็ส่งไปยังกรรมธิการต่างๆเพื่อขยายผลว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดโปรงข้อคอ,อรหาที่บอสพอเคยพูดไว้นานแล้วว่าอาจจะมีเทวดาช่วยดูแลกันหรือไม่ซึ่งเทวดาที่ว่าจะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆหรือจะหมายถึงใครก็แล้วแต่ก็จะได้พิสูจน์กัน แล้วที่สาคัญคือกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าสามารถยืนหยัดบนความยุติธรรมถูกต้องเป็นที่พึ่งที่หวังได้เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาหรือไม่อย่างไรส่วนตัวผมเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมและส่วนตัวผมเชื่อมั่นในกรมสอบสวนพิเศษและเชื่อมั่นในกระทรวงยุติธรรมและเชื่อมั่นในรัฐมนตรีพันตํารวจเอกทวีสอสองเพราะว่าท่านเป็นคนแอคทีฟไวแอคชั่นไวนะครับผมได้ติดตามสิ่งที่ผมได้ร้องเรียนไปเนี่ยท่านก็เร่งรัดประสานงานให้เพราะนั้นต้องขอบคุณคุณฟิล์มรัฐภูมิและ โดยเฉพาะทนายอาจารย์ที่ผมเคยเรียกอาจารย์แต่ผมเรียกขอเรียกว่าประมาณแล้วกันนะครับประมาณเนี่ยผมเคยนับถือกันมาเคยเรียนหลักสูตรด้วยกันมาตอนนี้หมดความนับถือหมดความศรัทธาใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าไปเที่ยวพูดจาอะไรต่างผมจะไปร้องมัญญาติทนายในเรื่องที่ว่ามาพูดแทนเหมือนลักษณะมีการตัดสินว่าไอ้นั่นไม่เข้าอันนี้ไม่เข้าคุณเป็นอะไรครับคุณเป็นสารเหรอครับคุณตัดสินแทนสารได้เหรอครับ ไม่ได้นะครับผมก็จะไปร้องเรียนและผมก็เก็บรายละเอียดทุกอย่างไว้เหมือนกันคือพูดง่ายๆคือผมยังยืนยันว่าจากนี้ผมจะสู้ทุกเม็ดเอากลับทุกดอกนะครับแล้วก็จากเดิมผมยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าผมทําด้วยความสุจริตไม่ได้เป็นเรื่องความแค้นส่วนตัวเพราะผมเนี่ยไม่ได้มีความแค้นอะไรกับเขาเลยเขาไม่ได้ทําร้ายอะไรผมเลยส่วนตัวแต่จากนี้ไปผมจะช่วยเหลือผู้ที่เสียหายผู้ที่เดือดร้อนจากคดีนี้และคดีต่างๆอย่างเต็มที่โดยสุจริตใจ ไม่เคยมีการเรียกรับไม่เคยมีการกันโชคทรัพย์หรือตกรัพย์หรือพูดถึงทรัพย์ของผู้อื่นเลยเงินของเขาคือเงินเขาเราช่วยเขาโดยด้วยใจจริงด้วยอุมการแต่ว่ากรณีนี้เมื่อถูกฟ้องแปดกรรมผมดีใจมากผมจะได้เอาเอกสารหมายเรียกมาปรึกษาทางทนายนะครับของมูลที่ธรรมอาภิบาลน,นะครับซึ่งท่านได้กรุณามาช่วยผมโดยอาจารย์ดรนัทโดยพี่มนตรีนะครับมาช่วยผมนะครับแล้วก็จะช่วยจนถึงที่สุดด้วยเหมือนกันและผมมั่นใจว่าผมต่อสู้ได้แต่คุณที่ฟ้องผมเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะมีประเด็นที่ผมโต้กลับได้และรุนแรงกว่าโดยเพราะจงใจกันแกล้งพูดต้องรับโทษในทางคดียา,ยาแล้วก็มันญาตินายนะครับผมขอโทษด้วยนะครับประมาณผมหมดความนัดถือคุณแล้วผมหมดศรัทธาในตัวคุณแล้วนะครับคุณพูดจาอะไรไม่ให้เกียรติคนอื่นผมก็ไม่ให้เกียรติคุณเหมือนกันนะประมาณนะครับผมก็สู้เต็มที่ครับใช่ครับผมรวบรวมจากผู้เสียหายแล้วมีตัวตนผู้เสียหายจริงๆแล้วก็เสียหายจริงๆบางคนอนาะยุ70ก,กว่านะครับ ให้เงินเข้าไปนะครับทั้งพี่ทั้งน้องเกี่ยวข้องกันอย่างไรผมไม่ยืนยันตรงนี้นะครับผมอยากให้กระบวนการโดยเพราะดียสไยเนี่ยผมได้ปรึกษาทั้งทางทนายความปรึกษาทั้งผู้ใหญ่แล้วว่าถ้ามันเห็นพฤติกรรมที่ทําจนเป็นปกติธุระทําอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ทําบ่อยๆทําจนเป็นนิสัยเจอโอกาสไหนเจอช่องทางไหนก็ทําแบบนี้น่าจะมีส่วนในการกระทําความผิดร่วมกันหรือไม่อย่างไรและอย่าลืมนะครับบางคนบอกโอ้ยคดีนี้มันจบแล้วจบ แต่ไม่สิ้นสุดผมยืนยันตรงนี้คุณอย่าไปอ้างเลยครับผมมีทีมทนายที่เข้มแข็งมากพอแล้วผมเชื่อว่าถ้าประมาณเห็นทีมทนายผมเนี่ยจะรู้นะครับว่าแข็งแกร่งขนาดไหนและผมมั่นใจขนาดไหนวันนี้จึงยืนยันว่าผมสู้เต็มที่และสู้ทุกดอกจริงๆริออสซี่ออยครับคือส่วนแรกเนี่ย คือเป็นหลักฐานการบินไปเอาเงินไปรับเงินของพี่ชายแล้วก็คณะผมใช้คําว่าคณะนะครับถ้าหากว่าอันนี้ผมไม่ยืนยันนะฮะถ้าศาลมองว่าหรือว่าถ้าทนายมองว่าเข้าข่ายร่วมกันทําหรือเป็นตัวการร่วมก็อาจจะเป็นสิ่งนั้นนะครับเพราะว่าไปด้วยกันการที่บอกว่าเอ้ยเป็นธุรกิจพี่ชายซึ่งเป็นคําที่เขาอ้างผมไม่ได้เถียงนะครับผมไม่ได้ปฏิเสธและผมไม่ได้กล่าวหาว่าเขามีส่วนร่วมแต่ผมก่อนที่จะพ้องเนี่ย ผมก็ยังคิดว่าอะให้กระบวนการมันเดินหน้าไปแต่พอเขาฟ้องเดี๋ยวผมจะไปเป็นโจ์ร่วมให้ครับผมจะไปโจ์ร่วมอันนี้คือกรณีที่เขาไปเอาเงินของผู้เสียหายที่ตังค์แล้วก็บินไปด้วยกันนะครับขึ้นเครื่องบินเจ็ตไปด้วยกันนะครับแล้วก็มีหลักฐานการโอนเงินนะครับให้พี่ชายเขาต่างๆและอันนี้คือสิ่งที่เป็นยอดการโอนเงินต่างๆนะครับว่าโอนไปทั้งหมดแล้วสามสิบเอ่อห้าสิบหกล้านห้าแสนบาทนะครับแล้วก็ประเด็นก็คือว่า ที่น่าสนใจคือจริงๆผมไม่ควรจะพูดเยอะนะครับเพราะว่ามันกําลังอยู่ในสนํานวนที่ผมจะช่วยเหลือผู้เสียหายในการฟ้องเขาด้วยนะครับแต่ว่าผมพูดได้นิดหน่อยคือว่ากรณีนนที่เขามักจะพูดว่าไปดูประวัติหน่อยสิว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะช่อโกงไหมไปโกงคนนั้นคนนี้ไหมที่เขาโกงคนอื่นเนี่ยที่เขาถูกฟ้องเนี่ยเพราะเขาหลงเชื่อคุณว่าการลงทุนนี้มีอยู่จริงเขาจึงไปชวนคนอื่นมาลงทุนด้วยมีผู้เสียหายในวงที่สองที่ถูกชวนเพิ่มเนี่ยเสียหายด้วยแล้วก็ไม่ได้เงินคืนจึงมาฟ้องผู้เสียหายคนนี้ ว่าคุณหลอกลวงเขาดังนั้นผมจะไปรวบรวมผู้เสียหายทั้งหมดในวงกว้างนี้มาฟ้องต้นเหตุที่ชวนเขาอีกทีหนึ่งนะครับจริงๆผมไม่ควรจะพูดเรื่องนี้เยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะดาเนินการต่อสู้ให้แล้วที่บอกว่าจบแล้วจบแล้วจบของคุณในบางเรื่องแต่ไม่สิ้นสุดผมยืนยันคนํานี้และจะดําเนินการต่อไปจนถึงที่สุดครับจากนี้ไปผมกับเขาคือศัตรูกันและจะลบจนถึงที่สุดครับรใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็จะมีคดีเย์อลนะครับผมจะฟื้นทั้งหมดนะครับตอนนี้มีผู้เสียหายไปแจ้งความเพิ่มและติดต่อมาหาผมแล้วนะครับจะเกี่ยวข้องกับเกีข้ง,ขง,ขง,ขงผมไม่กล่าวหานะครับผมยังไม่ยืนยันใดๆนะครับว่าเกี่ยวข้องกับฟิลม์มแต่เกี่ยววกับพี่ชายเขาแน่นอนแล้วก็มีหลักฐานว่าคุณฟิล์มไปช่วยคราวนี้โดยบรรทัดฐานของดีไอคอนนะครับการจะกล่าวอ้างว่าตัวเองเป็นแค่พีเซนเตอร์ไปนําเสนอไปแนะนํา ไม่พอแล้วนะครับเพราะว่าการไปยงยายทําให้เกิดความน่าเชื่อถือทําให้เกิดความจุงใจและมีผู้เสียหายหลายคน,คนก็ยดยืนยันว่ามีส่วนร่วมอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวว่ากันไปตามกระบวนการผมไม่ไม่กล่าวหาเพราะว่าจากนี้ไปผมยืนยันว่าทั้ง6-7คดีที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ยผมจะเข้าไปช่วยทุกคดีโดยทีมทนายจนถึงที่สุดครับ อันนี้ยืนยันได้นะครับว่าผมไม่มีความจําเป็นต้องไปขอโทษเขานะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทําอะไรผิดกับเขาการมาเปิดเผยข้อมูลนี้ผมย่อมรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าผมต้องเจออะไรใช่ไหมครับแล้วผมจะขอโทษแล้วมันจะจบหรยอครับเหมือนกับที่เขาบอกว่าผมไปด่าเขาแล้วผมไปขอโทษล้าหลังคิดว่าเขาจะยอมหรอครับแล้วคิดว่าผมโง่พอที่จะทําแบบนั้นหรือเปล่าครับ<ต>คือภายหลังผมมาทราบทีหลังว่ามีผู้เสียหายที่รู้จักเขา แล้วเห็นใจผมหรืออยากจะช่วยเจราจาให้เขาไปคุยให้แล้วเขามาบอกผมทีหลังผมก็เลยคิดแล้วก็บอกเขาว่าขอร้องว่าอย่าทําแบบนี้เพราะนั่น,นคือสร้างความสร้างการหายนะให้กับผมเพราะว่าผมไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะครับแล้วผมไม่มีความจําเป็นจะต้องไปเจราจาอะไรกับเขาเพื่ออะไรผมผมเจรจาเขาเพื่ออะไรครับในเมื่อผมรู้อยู่แล้วว่าเขาเย็นเขาต้องฟ้องแลวผมต้องสู้อยู่แล้วใช่ครับเป็นเคสที่มาที่มาขอผมแล้วก็เขาเขาเห็นว่า ถ้าคุยอาจจะคือผู้เสียหายเนี่ยนะครับโฟกัสเดียวเนี่ยคือเขาอยากได้เงินคืนเขาไม่มีใครนะครับอยากได้คดีความอยากได้เป็นข่าวเป็นอะไรไม่มีแม้กระทั่งผมเนี่ยเจตนาที่ผมสื่อสารไปก็มีเจตนาเดียวนะครับคืออยากให้เขาเนี่ยช่วยกันรับผิดชอบในฐานะที่คุณไปเอาเงินผู้เสียหายร่วมกันเนี่ยนะครับกับพี่ชายของคุณคุณรู้เห็นเป็นใจอยู่แล้วว่าพี่ชายคุณเอาเงินไปอะไรคุณบอกไม่รู้ไม่เกี่ยวเป็นธุรกิจพี่ชายคุณไปยินดีด้วยคําพูดที่คุณสัมภาษณ์วันนั้นเนี่ยผมได้ ใส่ไปในจดหมายที่ร้องถึงสภาด้วยทั้งของประมาณกับของฟิลม์มที่คุณสัมภาษณ์หน้าโรงพักเนี่ยผมได้ใส่ไปหมดว่าให้ดีไซเรียกสองท่านนี้ไปสอบในฐานะที่กล่าวอ้างว่าที่ประมาณบอกว่าที่ประมาณบอกว่าอ,อ,อะไรนะผู้หญิงคนนี้ลงเทรจคลิปตงคลิปโตต้องพิสูจน์นะครับถ้าคุณกล่าวความเป็นเท็จผมก็จะฟ้องแจ้งความคุณในข้อหานำาเข้ามือเ,เท็จมาตรา14วงเล็บหนึ่ง ถูกไหมครับถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่าเขาได้เขาพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพูดแสดงว่าคุณโกหกประชาชนผมก็ต้องฟ้องคุณในฐานะผู้ที่คุณมาฟ้องผมเรื่องนี้ผมก็ต้องฟ้องคุณเรื่องนี้แน่นอนนะครับเพราะฉนั้นอันนี้ก็ตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับแล้วผมมั่นใจว่าถ้าผมฟันกลับเนี่ยคุณไม่เหลือที่ยืนแน่นอนก็วัดกันดูครับว่าใครจะสุดจริตมากกว่ากันใครโกงถ้าผมโกงเอาผมติดคุกวัดกันดีกว่าว่าใครติดคุกก่อนการผมวัดกันอย่างเงี้ยมาวัดกันเลยเดิมพันกันเลยครับคุณแจ้ง แปดกรรมกับแปดคดีคนเรื่องนะครับน่าจะใช่นะครับผมยังไม่ทราบรายละเอียดวันเดียวผมต้องรอหมายจากหมายเรียกจากพนักงานสอบสวนไปให้ใหข้อมูลแต่ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับผมไม่ได้มีความกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรู้กฎหมายอ่านกฎหมายแต่ไม่ใช้ข้อยกเว้นเป็นข,ข้อปฏิบัติอย่างที่เรียนนะครับไม่ใช่ว่ารู้แล้วมาหาข้อแต่ผมมีความจําเป็นจากใจผมที่จะต้องทํางานแบบแบบนี้และผมรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ผมก็ยืนอยู่บนพยานหลักฐานและข้อมูลจริงๆมีตัวบุคคลมีตัวตน นะครับไม่ได้มีความต้องการว่าจะหิวสงหิวแสงอย่างที่เขาเกล่าวหาเพราะว่าผมถ้าเอาแสงกับคดีมันจะคุ้มกันเลยครับคนดุลวินยูชนคนปกติที่คิดเป็นเนี่ยก็ต้องคิดได้ใช่ไหมฮะแต่ในเมื่อเราต้องสู้นะครับเราก็ต้องสู้งานนี้ก็เรียกว่าขอตั้งชื่อว่านิติบันเทิงแล้วกันนะครับก็คือการต่อสู้ทางกฎหมายโดยคนบันเทิงในอดีตด,ด้วยกันนะครับแต่ว่าในกรณีที่ผมเห็นล,อล่องรอยตอนนี้ผมกาลังไล่เก็บข้อมูลทางการเมืองกับเขาเขาเข้าการเมืองน่าจะประมาณปี6 1หนึ่ง นะครับไล่เลียงมาเรื่อยๆนะครับหลายปีนี้ย้ายไปสี่พักก็ไม่มีประเด็นนะครับเป็นสิทธิ์แต่ว่าเหตุอะไรช่วงจังหวะไหนที่ยังทําธุรกิจคู่ขนานไปนี้แล้วเกิดปัญหาลักษณะน,นี้มันสัมพันธ์กับการเมืองไหมผมในฐานะคนการเมืองมาก่อนผมอยู่การเมืองมาสิบห้าปีผมก็ตั้งคําถามแบบนี้ได้ไหมว่ามันเชื่อมโยงกันไหมแล้วถ้ามันเชื่อมโยงเนี่ยสิ่งสําคัญที่สุดนะครับที่ที่ผมเคยทํามา60กว่าดีที่ผู้เสียหายต้องการคือเงินคืนและที่มิจฉาชีพกลัวที่สุดคืออะไรครับการตามเส้นเงินครับ การตามเส้นเงินครับถ้าตามเจอเส้นเงินว่าไปโยงถึงไหนถึงพักการเมืองถึงอะไรยังไงโดนหมดนะครับแล้วก็กรณีอย่างเนี้ยต่อให้รับเป็นเงินสดนะครับมันก็ไปถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับร่องรอยที่เห็นเป็นประจักษ์ก็คือเรื่องทรัพย์สินที่อ้างว่ามีรถห0คันซึ่งไอ้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ผมได้มาจากที่เขาพูดผ่านสื่อทั้งนั้นแหละครับแล้วเขาก็มาโทษผมอย่างนี้คือบางทีครับการที่เขา ดิ้นมากๆเข้าเนี่ยผมไม่ว่าอะไรเขาหรอกครับดิ้นยิ่งเยอะยิ่งดีผมจะเก็บเป็นหลักฐานมันหมดเหมือนเหมือนผมพูดอะไรเขาก็เก็บเหมือนกันแล้วก็ฟ้องผมก็ฟ้องเหมือนกันไม่มีปัญหาอะไรเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ฟ้องไปฟ้องมาใช้สิทธิตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช้ความรุนแรงไม่ใช้เรื่องอื่นนะครับแต่ประมาณก็ดีฟิล์มก็ดีผมก็จะสู้ถึงที่สุดเหมือนกันผมไม่ไม่ยอมแพ้แล้วไม่มีนะครับยืนยันว่าไม่มีความจําเป็นต้องไปขอโทษข้างหลังแต่ว่าผมมารู้ทีหลังว่ามีคนทําอย่างนั้นจริงๆผมก็ได้ตําหนิไปว่าอย่าทําอ เพราะว่าเขาเอาเรื่องที่ไปเล่นผมแน่นอนแล้วก็จริงครับแล้วเขาไปพูดว่าหลายคนไม่มีละครับไม่มีหลายคนเลยแล้วผมไม่เคยให้ใครไปขอโทษขอโทษทําไมครับผมไม่ได้ทําอะไรผิดเขาแล้วขอโทษเพื่ออะไรนะครับอันนี้คือสามัญสำนึกต้องมีนะครับไอ้นี่ไปใส่ร้ายผมเดี๋ยวผมก็ฟ้องอีกเหมือนกันนะครับถ้าเป็นไปได้ผมจะรวบรวมและปรึกษาว่าอันไหนเข้าผมก็เล่นหมดนะครับและที่หลายข้อมูลนะครับมันอยู่ในรายกลุ่มนะครับที่เขาพูดคุยสื่อสารกันผมก็ตามเจอแล้วนะครับว่าใครเป็นคนให้ข้อมูลเขาเดี๋ยวผมก็จะดําเนินการต่อไปด้วยครับ ไม่ทันแล้วครับเพราะว่าผมดําเนินการของผมแล้วเดี๋ยววันจันนี้ผมก็ไปนัด,นดท่านประธานสภาไว้แล้วสิบโมงเช้าไม่ทันแล้วครับมันไม่ทันจริงๆแล้วครับเพราะว่าผมถือว่าผมให้โอกาสในการปรับตัวแล้วก็ให้โอกาสในฐานะที่เห็นแก่มิตรภาพที่เคยอยู่ในวงการบันเทิงกับการเมืองมาด้วยกันผมถือว่าผมได้ทําหน้าที่ผมทั้งสองทางไปพร้อมๆกันคือได้ช่วยผู้เสียหายในการสื่อสารแล้วแล้วก็ให้โอกาสเขากลับตัวกลับใจแต่เขามองว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นการทําร้ายเขาหิวแสงแล้วโดยที่ไม่สํานึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยผมมีหลักฐานหมดนะครับว่า เป็นยังไงเขาโอนกันไหนวันไหนเมื่อ,อไหร่เป็นหลักฐานที่ไปแจ้งความแล้วอันเนี้ยเขาคิดแค่ว่าโอ้มันจบแล้วผมย้ํานะครับมันจบในบางประเด็นแต่มีอีกหลายประเด็นยังไม่จบและไปต่อได้สุดเลยครับแล้วผมจะช่วยผู้เสียหายคนนี้ <lengths. S 2> เขาร้องไห้ <S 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 เขาคิดสั้นกินยาจะฆ่าตัวตายเพราะเขาหลงรักหลงเชือ่อ ในความเป็นศิลปินเป็นดาราของคุณและที่สำคัญคุณลืมตัวไปหรือเปล่าสิ่งที่คุณพูดนะ่ะมันเป็นข้อมูลอย่างดีเลยคุณพูดว่าคุณเสียหายคนทั้งประเทศเกลียดคุณนั่นแปลว่าคุณรู้ตัวอยู่แล้วและประชาชนรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นบุคคลสาธารนณะตามกฎหมายมีดีกาหลาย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 ครั้งหลายข้อมากนะครับที่ได้ให้สิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์โดยดูเจตนาว่าสุจริตนะครับกับ,บวิจารณ์บุคคลสาธารนณะในกรณีที่เห็นอย่างเงี้ยคือคนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย พี่ๆน้องๆต้องเข้าใจว่าเขาไม่มีโอกาสเข้ามาถึงแหละครับเข้ามาสื่อเข้ามาองส่วนกลางเข้ามาต่อสู้คดีเขาก็อยู่กันอย่างนั้นแต่ว่า,าความรักบินไปหาเขาถึงบ้านไปถ่ายรูปก,กับแม่เขาไปอะไรต่างๆเขาเนี่ยเขาก็หลงเชื่อเข้าไปใหญ่ผมไม่ได้กล่าวหานะครับว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการทุจริตหรือโกงด้วยหรือไม่แต่มันเป็นส่วนเงินส่วนหนึ่งที่ทําให้เขาโอนเงินหลายสิบล้านมีตัวเลขมีหลักฐานทั้งหมดแล้วก็การที่ไม่สํานึกเนี่ยบอกแล้วมาต,ตีกับผมเพื่อปิดปากผมเนี่ย ผมจะปิดปากทางเดียวปิดปากผมได้คือผมตายไปก่อนนะครับผมต้งตายเท่านั้นนะผมจะปิดปากผมได้ดาวารีเดดนะครับ <c oughs> ผมคิดว่ามันเรื่องนี้นะครับสิ้นสุดด้วยความเจ็บปวด <c oughs> ดีกว่าเจ็บปวดอย่างไม่วันสิ้นสุดนะครับในความเป็นพี่เป็นน้องในความเป็นคนรู้จักใกล้ชิด ไม่ถึงกับสนิทสนมนะกับอาจารย์ประมาณที่ผมเคยเคารพมานะครับแต่วันนี้เนี่ยผมไม่ไม่ตำหนินะครับท่านรับงานโดยไม่เลือกแบบนี้ก็เป็นเรื่องของท่านท่านปกป้องลูกความก็เป็นเรื่องของท่านแต่วิธีการสื่อสารของท่านเนี่ยม,มันย่ำยีความรู้สึกของคนเคยรู้จักกันมาก่อนมากเกินไปแล้วท่านประเมินดูเอาเองแล้วกันว่าจากข้อมูลที่ผมมีเนี่ยท่านอย่าสักแต่ว่าเอ้ยรับรับไปก่อนไปช่วยลูกความยังไม่ผิดท้านขึ้นสารก่อนใช่ครับ แต่ถ้าไม่ดูเหตุดูผลดูคนที่ท่านผลกระทบดูความบาดเจ็บดูการสูญเสียด้วยเพราะว,าวิธีการสื่อสารของท่านเนี่ยผมรู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจนะครับที่เคยรู้จักกันมาจากนี้ไม่ต้องรู้จักกันจากนี้ไปเจอหน้าผมก็จะไม่ไหวและจะไม่ไม่เรียกอาจารย์ไม่เรียกทนายเรียกประมาณเฉยเฉเสียดายนะครับผมรู้จักและเคยไปร่วมงานนะครับที่อาณาจักรของท่านด้วยอะไรด้วยต่างๆนะครับแต่ผิดหวังมากกับวิธีการสื่อสารไม่ใช่คดีนี้คดีเดียวถ้าย้อนดูไปก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ผิดหวังนะครับว่าท่านไม่ได้ ประมาณเลยนะครับไม่ประมาณเลยว่าคนแบบไหนที่ท่านควรจะอะไรต่างๆก็ว่าไปก็เป็นสิทธิ์ของท่านแต่จากนี้เป็นว่าทั้งฟิล์มทั้งการประมาณอย่าหวังเลยครับว่าผมจะขอโทษพวกคุณอย่าหวังเลยครับว่าผมจะกลับไปดีพวกคุณไม่มีทางแล้วครับทั้งต่อหน้าและรับหลังไม่ใช่ว่าต่อหน้าพูดขึงขังรับหลังไปขอขอโทษไม่มีความจําเป็นนะครับคนอย่างผมนะครับไม่ใช่ว่าโม้ไม่ใช่ว่าอะไรผมไม่เคยกลางไม่เคยโมผมมีแต่ความให้เกียรติคน แต่นี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมตัดสินใจเด็ดขาดนะครับว่าเรื่องนี้ผมจะให้ถึงที่สุดเช่นเดียวกับเรื่องทนายธรรมราชผมก็จะไปให้ถึงที่สุดมาวัดกันดีกว่าครับว่าใครติดคูก่ก่อนกันครับผมในตัวแทนของสมาคมและมูลนิธิธรรมพิบาลต่อท่านทุจริตนะครับก็คือเรื่องตามที่คุณอี้แทนคุณเนี่ยได้กล่าวเบื้องต้นไปแล้วนะครับก็ในส่วนของมูลนิธิเนี่ยก็มีหน้าที่ และพันธกิจเกี่ยวกับการที่ผู้เสียหายได้รับความเสียหายนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือมีการทุจริตเกิดขึ้นตรงนี้ทางนี้ทางคุณอี้เนี่ยแทนคุณเนี่ยได้เข้ามาขอความร่วมมือนะครับในการดําเนินคดีเกี่ยวกับการกระทําความผิดดังกล่าวตัวนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับในการตรวจสอบข้อมูลพยานหลักฐานนะครับทั้งด้านเอกสารและข้อมูลบุคคลนะครับและคดีที่ว่าได้มีการเมินการในชั้นศาลแล้ว เบื้องต้นนะครับแต่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดําเนินการที่จะดําเนินการให้นะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดเป็นในกรณีของมีบุคคลหรือประชาชนนะครับได้รับความเสียหายนะครับหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับจากการกระทําความผิดนะครับอันนี้ทางสมาคมและมูลนิธิธรรมอภิบาลนะครับต่อต้านทุจริตนะครับก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับในการดําเนินคดีหรือดําเนินการใดให้เป็นไปตามคํานองคงธรรมนะครับและให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายให้ถึงที่สุด ครับผมเนื้นอ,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 อรรเดี๋ยวผมดูรายละเอียดต่างๆนะครับดูรายละเอียดแล้วก็ถ้าฟ้องได้ฟ้องหมดทุกอย่างครับเพราะว่าวิธีการสื่อสารแบบนี้นะครับอ,อ,อยากให้เป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอผมเนี่ยลำบากใจที่สุดจริงๆเรื่องหนึ่งนี่เป็นครั้งที่ผมลำบากใจที่สุดนะครับในกรณีที่ต้องต่อสู้กับเขาผมไม่มี ยืนยันนะครับทั้งต่อหน้าตรงนี้นะครับไม่มีอคติในลักษณะที่ว่าเกลียดชังส่วนตัวเพราะเขาไม่ได้ทําอะไรผมแต่พอเขาทําผมผมก็จะเข้ามาสู้ด้วยแล้วพอผมสู้ข้อเสียที่สุดนะครับของผมเนี่ยคือถ้าไม่สุดถึงที่สุดผมก็ไม่เลิกเื่าเช้าเล่าให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกันพี่หนุ่มกัญชัยโทรมาให้กําลังใจผมนะครับแล้วพี่หนุ่มก็น่ารักมากเลยแกก็แซวผมว่าฟิล์มเนี่ยมันฟ้องผิด คือไม่ได้ฟ้องที่ผิดที่พี่หนุ่มนะฟ้องที่ผิดที่ผมผมก็ถามทําไมพี่เพราะอีมออ้มันบ้าฟ้องลงอย่างอี้มันบ้าเพราะพอมันเล่นอ่ะมันเล่นถึงที่สุดซึ่งผมก็ขำๆกับพี่หนุ่มนะครับแล้วก็ขอบคุณในความน่ารักของพี่หนุ่มกันชัยนะครับที่ได้ให้ความเมตตาม,มาตลอดที่ผมพูดตรงนี้ไม่ได้เ,เพื่อจะออทําให้ท่านเสียหายอะไรนะครับแต่เพียงแต่ว่าเ,เราก็เคารพรักในฐานะพี่น้องแล้วในฐานะที่เป็นผู้ประสบภัยจาก ฟิล์มเหมือนกันนะครับเราก็คิดว่าเราก็ต้องร่วมพลังสู้แล้วก็ผิดหวังหลายเรื่องนะครับทั้งประมาณทั้งอะไรต่างๆถ้าอาจารย์ประมาณคิดว่าตัวเองอยากจะกลับไปสู่ความน่าเคารพน่าเชื่อถือเนี่ยอาจจะลองทบทวนกรณีนี้ใหม่สักครั้งผมยินดีไปคุยให้ข้อมูลกับอาจารย์นะครับเรามีไลน์กันอยู่เราเรียนอยู่ในกลุ่มเรียนด้วยกันอันหนึ่งนะครับหลักฐานต่างๆถ้าอาจารย์ได้เห็นเหมือนผมอาจารย์จะช็อก ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่อาจารย์ฟังความข้างนั้นข้างเดียวนะครับแล้วไอ้หลักฐานข้อมูลต่างๆทั้งอุทบุคคลเนี่ยผมพร้อมขึ้นศาลทุกศาลนะครับแล้วผม้อมสู้แล้วผมจะสู้ให้คดีเนี้ยเดินหน้าต่อไปไฮไลท์วันนี้คือจบแต่ไม่สิ้นสุดนะครับทุกอย่างต้องเดินหน้าต่อไปจนกว่าใครจะเข้าคุกกันไปข้างครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับก็ใช่ครับไม่ว่าฝั่งไหนก็ฝั่งหนึ่งครับ อันนี้เป็นลักษณะที่ยืนยันอันเนี้ยผมจะให้ดีเอสไขยายผลอันเนี้ยอันนี้เป็นหลักฐานสําคัญนะครับผมจะให้ดีเอสไเนี่ยขยายผลว่าว่าหกท่านเนี้ยเกี่ยวพันกันอย่างไรเกี่ยวข้องอย่างไรกับการไปชวนผมใช้คําว่าชวนลงทุนนะครับผมไม่เคยใช้คำว่าหลอกลงทุนเพราะว่าชวนลงทุนเนี่ยใครก็ชวนได้แน่นอนขาดทุนได้กำไรเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่มันมีจริงหรือไม่ แล้วก็ที่บอกว่าเป็นเทดที่ดูบายจริงหรือเปล่าถ้ามันจริงแล้วมีการโกงกันเนี่ยเฮ้ยมันเป็นการทําอะไรข้ามชาติถ้ามันผิดมันโกงก็เป็นอาชญากรรมข้ามชาติรุนแรงนะครับการก่าวอ้างต่างๆเนี่ยไปเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวค่าเครื่องบินค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีอีกนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขการโอนยอดโอนต่างๆนะครับของของคนที่เขาโอนไปนะครับมีตัวเลขมีอะไรต่างๆที่โอนไปเท่านั้นเท่านี้บาททั้งหมด5้าสบหล้านห้0แสนบาทห้าิบกล้าน5้าแสนบาทเขาบอกขาดอีก3มล้านห้ารวมๆแล้วคือ60บล้านบาทไปไหนครับเงินไปไหนที่โอนไปเงินไปไหนผู้เสียหายบอกว่าได้ พี่ชายคุณฟิล์มคืนมาบ้างแล้ว20กว่าล้านเหลือ20-30ล้านไปไหนผมอยากรู้ครับแล้วทำไมผมจะพูดเรื่องนี้ไม่ได้ในเมือ่อผู้เสียหายจริงๆเนี่ยครับขึ้นเครื่องบินไปด้วยกันเนี่ยครับขึ้นเครื่องบินไปด้วยกันพี่ชายคุณฟิล์มไปรับเงินคนที่ชวนคือพี่ชายเขาครับผมพูดอย่างนี้เรื่องนี้ตั้งแต่ต้นนะครับแต่เขาไปด้วยครับแล้วเขาบอกว่าไปร่วมยินดีแล้วคุณไม่รู้เลยหรอครับว่าพี่ชายเอาเงินไปไหน คุณไม่รู้จริงๆเลยเหรอครับว่าไปลงทุนอะไรคุณไม่ถามพี่ชายเลยเหรอครับว่าเฮ้ยพี่ทําไมถ้ามันลงดีขนาดนั้นทําไมพี่ไม่ชวนผมบ้างเฮ้ยพี่ผมได้ยินมาว่าผู้เสียหายเล่าให้ผมฟังว่าเขาเอาเงินไปแบ่งกันเองครับฟังแล้วเจ็บปวดนะครับเพราะมีสามในหกของผู้เสียหายเนี่ยตกใจครับบอกว่าเฮ้ยเงินนี้มันจะไปลงทุนไม่เรอทำไมมาแบ่งกันเองนะครับ เขาก็เลยเอามาคืนความเลยแตกครับในนี้มีอยู่ในสำนวนเอกสารแต่ว่าผมคงเปิดเผยไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องเป็นเรื่องที่ต้องส่งฟ้องศาลนะครับดียสัยครับท่านรัฐมนตรีครับเดี๋ยววันจันทร์ผมจะไปยื่นต่อสภาเพื่อส่งสื่อไปท่านผมอยากจะให้ท่านให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายถ้าผมสู้นั้นมีหลักฐานชัดว่าผมต่อสู้เพื่อความถูกต้องผมก็จะเอานั้นมาสู้กับคดีหมิ่นประมาทซึ่งบางเบามากสำหรับผมจะ8กรัม8 0 0กรัม8 8 0 0 0กรัมก ผมคิดว่ากรรมเดียวที่ต้องย้อนกลับไปก็คือบาปกรรมที่ใครทําอะไรไว้บาปกรรมย่อมรู้แก่ใจนะครับบาปกรรมเท่านั้นครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ